สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับ ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะที่สนใจใส่ใจในเรื่องของ Cryptocurrency ครับ แล้วก็มือใหม่ทุกคนด้วยที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเงินดิจิตอลนะครับ ก็วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจอีกแล้วนะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับ ก็ผมจะพยายามลงคลิปเนี่ยทุกๆวันตอน แปดโมงเช้านะครับก็น่าจะเป็นเวลาที่น่าจะดีที่สุดนะสำหรับหลายๆคนนะครับยังไงก็มาอัปเดตข่าวสารกันเนาะก่อนที่จะเริ่มต้นวันใหม่กันนะครับก็วันนี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องของห้างห้างหนึ่งครับใน อเมริกาต้องบอกว่าเป็นห้างใหญ่เพราะมีหลายสาขามากคือ Walmart นั่นเองนะฮะเขาบอกว่า Walmart เนี่ยเตรียมตัวที่จะเข้าสู่โลก Metaverse แล้วนะฮะแล้วก็แถมเนี่ยอาจจะออกเหรียญแล้วก็ เอ็น เอฟ ที ด้วยเฮ้ยน่าสนใจมากๆตอนนี้พวกบริษัทห้างร้านรายใหญ่ๆในโลกนะฮะกำลังก้าวเข้าสู่ Metaverse นะครับ มีหลายเจ้ามากๆนะฮะ Nike เองก็ Nike Adidas อะไรพวกนี้สนใจหมดเลยนะครับ พวก Samsung เอ้ยนะอย่างบ้านเราก็ เอส ซี บี ก็เข้าสู่ Metaverse เหมือนกันนะครับก็ลองไปดูหาข้อมูลกันดูเพิ่มเติมได้แต่วันนี้เราพูดถึง Walmart ก่อนนะฮะเขาบอกว่า ดูเหมือนว่า Walmart ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้ต้องการตกรถในวงการ Cryptocurrency นะครับ โดย ซี เอ็น บี ซี ได้ศึกษาเอกสารที่ Walmart ขอยื่นจดทะเบียนการค้ากับหน่วยงาน ยู พี เอส ที โอ ครับเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีทั้งเรื่องการขายสินค้าโลกเสมือนและเรื่อง เหรียญ Cryptocurrency แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับแม้ว่าเอกสารที่ส่งไปเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรการันตีได้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงแต่คุณจอช กาเบนนะครับทนายความได้กล่าวว่าเครื่องหมายการค้านี้มีรายละเอียดค่อนข้างมาก ที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ Walmart คิดว่าจะจัดการกับเงินสกุลดิจิทัลนะฮะและผลิตภัณฑ์ดิจิทัลอย่างไรบ้างนะครับโดยโฆษกของ Walmart ได้กล่าวว่าบริษัทเนี่ย มีการสำรวจอย่างต่อเนื่องครับว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะน่าจะมีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าอย่างไรบ้างและจะมีการส่งเอกสารจดเครื่องหมายการค้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการดังกล่าวครับเป็นประจำจึงยังไม่ได้เป็นการ confirm หรือปฏิเสธว่าบริษัทเนี่ยมีแผนที่จะทำสิ่งดังกล่าวทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับ แต่ด้วยโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะรวมทั้งหลังจากที่ Facebook ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทกลายเป็น Meta แล้วนะครับ จึงแสดงให้เห็นว่า สัญญาณอะไรบางอย่างว่าโลกน่าจะกำลังขับเคลื่อนไปสู่โลก Metaverse อย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆครับรวมทั้งยังมีอีกหลายๆแบรนด์ที่เริ่มทยอยตบเท้าเข้ามากันแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น Adidas เนี่ยพูดไปแล้วนะ Nike นะฮะที่เริ่มเข้าสู่โลก เอ็น เอฟ ที หรือว่า Microsoft แล้วก็ Disney นะครับที่เริ่มพัฒนาปรับใช้เทคโนโลยี Metaverse กันมากขึ้นดังนั้นเนี่ย Walmart เองในฐานะยักษ์ใหญ่ค้าปลีกครับจึงคงไม่ต้องการที่จะตกเทรนหรือว่าหลุดเทรนนี้ไปนะครับ ก็คอยจับตาดูให้ดีนะครับ มันเริ่มมีภาพนะครับ การทดสอบใช้ห้าง Walmart ในในโลก Metaverse หลุดออกมาบ้างแล้ว เป็นทั้งคลิปเป็นอะไรพวกนี้ภาพนิ่งมีเยอะนะฮะ คุณลอง search ใน Google ก็ได้ว่า Walmart แล้วก็ Metaverse นะฮะ แค่นี้เดี๋ยวคุณจะเห็นข้อมูลเลยนะ เยอะมาก แล้วมาดูกันอีกข่าวหนึ่ง อันนี้เป็นข่าวจากแบไตนะ แบไตก็พูดถึงเรื่องนี้ฮะ เขาบอกว่าหลังจากที่ Amazon นะฮะได้ทำการรับคริปโตนะฮะไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ โดยล่าสุดทาง Walmart เนี่ยสนใจจะเข้าร่วมกลุ่มคริปโตบ้างแล้วนะฮะ โดย ในการจ้างงานล่าสุดของ Walmart ได้มีการระบุตำแหน่งของผู้ดูแลด้านคริปโตและสกุลเงินดิจิทัลฮะ โดยในประกาศสมัครงานระบุไว้ว่าต้องการคนที่จะมาดูแลเกี่ยวกับคริปโตให้กับทางบริษัท ผู้สมัครต้องมีปริญญาและมีประสบการณ์อย่างน้อย สิบ ปีในด้านการบริหาร การตลาดด้านเทคโนโลยี และมีประสบการณ์เกี่ยวกับ Cryptocurrency นั่นเองนะฮะ ดูเหมือนว่าบริษัทใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยจะเริ่มที่จะเข้ามารับคริปโตในการซื้อของกันแล้วนะ น่าจะเป็นข่าวที่ไม่ดีนะสำหรับเกมเมอร์ทั้งหลายทั้งที่ การ์ดจอ แอล เอช อาร์ นะ Light Hash Rate ของทาง NVIDIA นะฮะ เริ่มถูกเจาะแล้วนะ กับราคาของคริปโตต่างๆที่เริ่มสูงขึ้น ราคาการ์ดจออาจจะไม่ลดลงอย่างที่คิดก็ได้นะฮะ นี่เขาพูดถึงกระทบไปถึงเรื่องของการ์ดจอเรื่องของการขุดเหมืองอะไรกันแล้วนะ พูดง่ายๆคือพอ ค้าปลีกรายใหญ่ๆ ธุรกิจใหญ่ๆ เขาเริ่มกระโดดเข้ามา มันก็มี แรงกระเพื่อมนะฮะ ส่งผลถึงหลายๆอย่างนึกออกไหมฮะ demand supply เนาะ ยิ่งคนต้องการมันมากขึ้น ใช้มันมากขึ้น ราคามันก็สูงขึ้นเป็นธรรมดานะฮะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยใครที่จะเข้ามาในสายการขุดเหรียญต่างๆเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ บางเหรียญเนี่ยไม่คุ้มแล้วนะฮะที่คุณจะเข้ามาเริ่มต้นขุดใหม่นะครับ อย่าเพิ่งฟังคำโฆษณาจากใคร อย่าเพิ่งเชื่อคำเชิญชวนคำชี้ชวนจากเพื่อนหรือคนรู้จักว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับ โดยเฉพาะพวกสายขุดเหมืองนะ ก็เตือนกันไว้ก็แล้วกันครับ แค่จะบอกให้รู้ว่าวันนี้เนี่ย ยักษ์ใหญ่ในโลกนี้เขาหันมาสนใจ Cryptocurrency หันมาสนใจ Metaverse นะกันหมดแล้ว เอ็น เอฟ ที นะฮะกันเยอะมากแล้ว คนไทยเรา อย่าตกยุคนะครับ อย่าประมาท อย่า อย่าแบบปิดหูปิดตาไม่ศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เราสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้ เพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเองได้ แม้ว่าระบบการศึกษาไทยมันจะห่วยแตก ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในบ้านนะ ผู้นำในบ้านเมืองเราจะไม่ฉลาดหรือจะโง่แค่ไหนก็ตาม แต่เราจะต้องรู้ให้มากกว่าพวกเขาครับ ต่อให้ระบบบริหารประเทศนี้มันจะห่วยล่มจมแค่ไหนก็ตาม ขอให้ประชาชนอย่างเราเก่งกันเข้าไว้ฮะนะ หูไวตาไวเข้าไว้ รีบหาเงินหาทองสร้างทางรอดให้ตัวเองเยอะๆครับ แล้วเราจะรอดนะครับ อย่าตายไปกับพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปี อย่าตายไปกับผู้นำแย่ๆห่วยๆ อย่าตายไปกับระบบรัฐห่วยๆนะครับ ฝากเอาไว้เรื่องนี้แหมลากมาเรื่องนี้ได้ไงวะ อ่ะโอเค ก็สำหรับตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงสละเวลา ห้า วินาทีกด Subscribe นะกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Crypto Talk ได้ด้วยนะครับ ในช่องของผม zacknowbody นั่นเองนะฮะ วันนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ